อาการเริ่มแรกนะฮะที่มาหาคุณหมอนะครับ ก็คือ ตาจะมัวมากเลยนะครับ มองได้สั้นๆ ระยะไกลมองไม่เห็นเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อนายสนั่นสิงห์รุ่งเรืองครับ อายุ 57 ปีครับ อาการเริ่มแรกนะฮะที่มาหาคุณหมอนะครับ ก็คือ ตาจะมัวมากเลยนะครับ มองได้สั้นๆ ระยะไกลมองไม่เห็นเลยครับ ก็มีความกังวลเหมือนกันครับ ก่อนที่จะมาหาคุณหมอนะฮะเนื่องจากว่าผมได้มีอาการเป็นเบาหวานอยู่ด้วยครับผม คืออาการที่เกิดครั้งแรกนะครับ ก็คือ ตามัวแล้วก็มองไกลไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านั้นก็คือได้ซื้ออาหารเสริมที่เขาโฆษณานะฮะก็ได้ซื้อมาทานสัก3 กระปุก ก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอดีกว่า
คนไข้คุณสนั่นเนี่ยเป็นต้อกระจกแล้วก็เป็นค่อนข้างจะเป็นรุนแรงนะครับระดับสายตาเนี่ยมัวค่อนข้างมากก็ในเคสของคุณสนั่นก็ เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียม ก็หลังจากการผ่าตัดไปคนไข้ก็สามารถมองเห็นดีขึ้นนะครับการใช้ชีวิตดีขึ้นแผลผ่าตัดหรือว่าการติดตามอาการหลังผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีการติดเชื้อใดๆนะครับคนไข้ตอนนี้ก็สามารถกลับไป ทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
มาหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจเช็คให้ ว่าเป็นต้อกระจกทั้งสองข้างนะครับ ก็เลยคุณหมอเลยนัด มีการผ่าตัด ให้นะฮะก็คือได้รับ เลือกที่จะตัด ผ่าตัดข้างขวาก่อนนะครับ และปัจจุบันนี้ก็ได้ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็อาการ กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับได้มองเห็นและชัด
เคสนี้เนี่ย ได้ทำการเลือกเลนส์เป็นเลนส์แบบมาตรฐานนะครับเป็นเลนส์มองไกลนะครับเป็นเลนส์สีเหลืองเลนส์เลียนแบบเลนส์ธรรมชาติก็สามารถมองไกลได้ขับรถได้นะครับดูทีวีหรือใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าคนไข้ต้องการอ่านหนังสือหรือดูมือถือซึ่งเป็นระยะใกล้อาจจะต้องเสริมด้วยแว่นสายตายาวนะครับสำหรับเลนส์แบบนี้นะ
คุณหมอได้นัดมาวันนี้ก็ได้ตรวจ ทุกอย่างเป็นปกติดีแล้วก็ผมก็สามารถ มองภาพเห็นได้ไกลๆจากการวัดสายตาแล้วครับ การดูแลรักษาหลังผ่าตัดก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็คือคุณหมอจะจ่ายยา หยอดไปให้นะฮะ ให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทำตาม หยอดตาทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ เท่านั้นเองครับผมไม่มียาอะไร ที่กินเสริมหรืออะไรต่างๆเลยครับผมมาตรวจเช็คตามหมอนัดก็คือคุณหมอก็ได้ Confirm ให้แล้วว่าทุกอย่างดีปกติทั้งแผลทั้งสายตาหรืออะไรต่างๆก็ ปกติดีทั้งหมดแล้วครับก็สุดท้ายนะครับก็ ฝากถึงเพื่อนๆที่ ยังกังวลในการรักษาผ่าตัด ตาต้อกระจกนะครับ เรียนเชิญที่ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งผมก็ใช้สิทธิ์ของประกันสังคมอยู่ที่นี่นะครับก็ได้รับการบริการที่นี่ที่ดีนะครับจากคุณหมอหรือคุณพยาบาลก็ให้เป็นความกันเองและน่ารักทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สมบูรณ์ปัญญากรนะครับเป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตครับ ตรงนี้หมอก็อยากจะฝากถึงคนไข้ทุกๆท่านเลยนะครับก็ในปัจจุบันนะครับไม่มียาหรืออาหารเสริมใดๆที่มีหลักฐานทางวิชาการที่สามารถช่วยรักษาหรือชะลอต้อกระจกได้ การรักษาต้อกระจกในปัจจุบันวิธีมาตรฐานคือการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมนะครับอันนี้ก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ฝากไปถึง ผู้ป่วยทุกท่านนะครับ